สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชากิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลย เราเริ่มเรียนเรื่องใหม่เล่มใหม่แล้วนะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 2 นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับของเล่นหลากหลายนะคะ ของเล่นเครื่องเล่นนักเรียนดูสิคะในรูปนะคะ ก็จะมีของเล่นหลายชนิดนะคะ ใช้เล่นเพื่อความสนุกสนานนะฝึกทักษะด้านต่างๆนะคะ ของเล่นทำจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ เช่นผ้าเช่นผ้านี่คือตุ๊กตานะคะ ที่ทำจากผ้านะคะ หุ่นยนต์นะที่ทำจากโลหะนะคะ บล็อกไม้ใครชอบเล่นต่อบล็อกบ้าง อันนี้บล็อกไม้โรงเรียนเราก็มีเนาะแล้วก็มีนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นขนาดใหญ่นะคะ ที่ใช้เล่นกลางแจ้งนะคะ เช่น ชิงช้า ชิงช้า นักเรียนเคยเล่นใช่ไหมลูกกระดานหกนี่ไง เราควรเล่นของเล่นและเครื่องเล่นนะคะ อย่างด้วยความระมัดระวังนะคะ นักเรียน แล้วก็รักษาให้มันอยู่ในสภาพดีด้วยนะคะนักเรียนดูโจทย์สิคะ สนทนาจากภาพแล้วเช็คถูก ทับภาพของเล่นและเครื่องเล่นกลางแจ้งที่นักเรียนเคยเล่นเป็นประจำนะคะ นักเรียนดูสิคะ ตุ๊กตาผ้า นักเรียนเคยเล่นไหมคะ ถ้าเคยเล่นเช็คถูกเลยค่ะ บล็อกเคยเล่นไหมคะ บล็อกไม้ ถ้าเคยเล่นเช็คถูกเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หุ่นยนต์ นักเรียนเคยเล่นไหมคะ ถ้าเคยเล่นเช็คถูกเลยค่ะ ชิงช้า เคยเล่นไหมคะนักเรียน ถ้าเคยเล่นเช็คถูกเลยค่ะ กระดานหกเคยเล่นไหมคะ ถ้าเคยเล่นก็เช็คถูกเลยค่ะ กระดานลื่นสะพานลื่นเคยเล่นไหมคะ ถ้าเคยเล่นก็เช็คถูกเลย หน้ากาก หนูเคยเล่นไหมคะ ถ้าเคยเล่นก็เช็คถูกเลยนะคะ กิจกรรมสร้างเสริมวันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันในวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 ก่อนที่เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กัน เรามานับเลขด้วยกันก่อนนะคะ นักเรียนดูตัวเลขแล้วก็จำหมายเลขด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกรอบนะคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลังจากเรานับเลขกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 35 นะคะนักเรียน เขาบอกว่าให้นักเรียนนับภาพเครื่องดนตรีและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนักเรียนดูสิคะรูปภาพนี่คือพิณนะคะ พิณเป็นเครื่องดนตรีของประเทศเมียนมานะคะ หรือพม่า นักเรียนดูสิคะ พิณมีกี่อันคะ 1 2 ให้นักเรียนเขียนเลข 2 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีของประเทศไทยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าระนาดเอกนะคะ นักเรียนนับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 เขียนเลข 4 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพเซรูไนนะคะ เป็นเครื่องดนตรีของประเทศมาเลเซียนะคะให้นักเรียนนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 เขียนเลข 6 ลงไปเลยค่ะ วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ วิชาพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ วันนี้วิชากิจกรรมสร้างสรรค์ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ เป็นรูปภาพนะคะ เด็กกำลังเล่นอะไรคะ เล่นสะพานลื่นนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับของเล่นเครื่องเล่นนะคะสะพานลื่นนะคะ เป็นเครื่องเล่นกลางแจ้งนะคะ เด็กๆต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะนักเรียน ในนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะอนุบาล 2 อนุบาล 3 นี่ต้องทำได้แน่ๆเลยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพนี้ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ครูปอด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับครูปออีกในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ